ทุกคนรู้ไหมครับ การซื้อบ้านหรือที่ดินไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียว แต่มีกฎหมายหลายมาตรา มามา วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าเราเข้าใจช่วยทำให้เราไม่เสียสิทธิ์ทุกขั้นตอน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เป็นนายหน้าอิสระ รับขายบ้านตกลงค่าคอมมิชชั่น หนึ่งแสน บาท แต่เจ้าของบ้านไม่ทำสัญญา มีแต่ข้อความไลน์พอขายบ้านได้ทำเอกสารส่งกู้แบงค์ทุกขั้นตอน จนถึงวันโอน แต่เจ้าของบ้านหักเงินหมดไม่เหลือสักบาท ส่วนเรื่องมรดก บ้านหรือที่ดิน มีผู้จัดการมรดกทำหน้าที่จัดการทรัพย์สิน และผู้ได้รับผลประโยชน์มีสิทธิ์ได้รับบ้าน หรือที่ดินตามพินัยกรรมหรือกฎหมาย ถ้าเราไม่เข้าใจอาจเสียสิทธิ์ได้ครับ เริ่มจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ปพพ ตามมาตราที่ สี่ร้อยห้าสิบหก อายุความฟ้อง สิบ ปี กฎหมายปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ถ้าเกิดปัญหา และทำให้การลงทุนปลอดภัยทุกขั้นตอน ต่อมาเช่าที่ดินหรือบ้านตามมาตราที่ พันสี่ร้อย อายุความเรื่องค่าเช่า สาม ปี จำนองบ้านหรือที่ดินตามมาตราที่ หกสิบเอ็ด อายุความฟ้อง สิบ ปี กฎหมายคุ้มครองทรัพย์สิน และรักษาสิทธิ์ไม่ถูกเบี้ยว การครอบครองปรปักษ์ตามมาตราที่ เจ็ดสิบสาม ครอบครองต่อเนื่อง สิบ ปี ได้กรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย และป้องกันข้อพิพาทระยะยาว ต่อไปคือว่าจ้างทำของ ปพพ ตามมาตราที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หกร้อยเจ็ด งานทั่วไป ฟ้องได้ หนึ่ง ปี งานก่อสร้างถาวรเช่นบ้าน อาคาร ห้า ปี กฎหมายเพื่อปกป้องเงินผู้ว่าจ้างทุกขั้นตอน และทำให้เรามั่นใจว่าจ้างงานตามสัญญาสำหรับกฎหมายกู้ยืมเงิน ปพพ ตามมาตราที่ หกร้อยห้าสิบสาม ถึง หกร้อยห้าสิบแปด เงินกู้มีสัญญา อายุความ สิบ ปี เงินกู้ปากเปล่า อายุความ สอง ปี ป้องกันถูกทวงเงินเกินกำหนด เรียกร้องสิทธิ์ได้ และป้องกันปัญหาเรื่องสัญญาเสียเปรียบเจ้าหนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนกฎหมายค่านายหน้าและภาษี ค่านายหน้า ปพพ ตามมาตราที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง แปดร้อยหก อายุความ สอง ปี กฎหมายเพื่อไม่ถูกตัดสิทธิ์รับค่าตอบแทนนะครับ สรุปง่ายๆ เข้าใจอายุความและสิทธิ์เหล่านี้ช่วยให้คุณไม่เสียสิทธิ์เตรียมพยานหลักฐานให้พร้อม พวกเรา AC BUILD SEVER HOME ดูแลครบทั้งบ้าน ที่ดิน และกฎหมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ซื้อบ้าน ขายบ้าน เจ้าของบ้าน หรือนายหน้า เราพร้อมให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาทุกขั้นตอน โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หรือแอดไลน์ เอ เค จุด เอ ดี หนึ่ง เก้า เก้า ห้า AC BUILD SEVER HOME บ้านและที่ดินครบ